สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายนนะคะสำหรับราคาทองคำวันนี้ก็มีการอ่อนตัวลงมาหลังจากที่ขึ้นไปทำไฮที่บริเวณ 1,321 เมื่อช่วงเช้านะคะ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,306 ถึง 1,321 มีการอ่อนตัวลงมาจากแรงขายทำกำไร แล้วก็ indicator ส่งสัญญาณ overbought นะคะ ส่วนเงิน US ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมกก็ปรับตัวลดลงนะคะ แต่ยังไม่หลุด 106 เหรียญต่อบาร์เรล สำหรับสถานการณ์ในยูเครนมีความรุนแรงขึ้นนะคะ เมื่อกลุ่มแบ่งแยกดินแดนฝักฝ่ายรัสเซีย มีการสู้รบกับกำลังทหารฝ่ายรัฐบาลนะคะ ฝ่ายแบ่งแยกดินแดนก็เสียชีวิตไป 300 คน สำหรับคืนนี้ก็ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญประกาศนะคะสำหรับแนวโน้มราคาทองคำก็จะเห็นว่า ตัว RSI ขึ้นไป อยู่ในเขต overbought นะคะ ราคาก็มีการอ่อนตัวลงมานะคะ RSI ก็เริ่มอ่อนตัวลงนะคะ เราก็มองว่าวันนี้มีแนวรับที่บริเวณ 1,305 แล้วก็ 1,300 นะคะ ส่วนแนวต้านที่บริเวณ 1,320 แล้วก็ 1,325 เราก็ให้ รอให้ราคาอ่อนตัวนะคะ แล้วก็เข้าไปเปิดลองใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็หลังจากที่ขึ้นไปแรงนะคะ ก็น่าจะมีการอ่อนตัวลงมาก่อน พักตัวลงมา ถ้าหากว่าไม่หลุด 1,300 การพักตัวก็คงไม่นานนะคะ แล้วก็จะดีดกลับได้นะคะ แต่ถ้าหลุด 1,300 มาก็จะมีการพักตัว ค่อนข้างอาจจะ 2-3 วันนะคะ ก็อาจจะ ลงมาที่บริเวณ 1,285 นะคะ ก่อนที่จะดีดตัวกลับขึ้นไป อย่างไรก็ตามเนี่ยแนวโน้มตอนนี้ก็เป็นขาขึ้นอยู่นะคะ หลังจากที่ผ่านเส้น downtrend line แล้วเนี่ยก็มองว่าหลังจากพักตัวแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ เราก็ให้เปิด long เมื่อราคาอ่อนตัวสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ